วันนี้ผมจะมาอัปเดตปลากัดที่ผมมี มาดูกันนะครับว่าผมจะมีพันธุ์อะไรบ้าง และวันนี้ผมจะมาเพาะปลากัดด้วยถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย ต่อไปนะเราก็จะใส่เกียร์สมุดลงไป
ในเกียร์
โอ้
ลุงลุงลุง
อะไรจ๊ะ
มีน้องๆขอให้แบบว่ารีวิวปลากัดอะไรอย่างเงี้ย
รีวิวปลากัด
ใช่
โอ้ปลากัดนะ
แมน
ได้เลย นี่มาดูโซนนี้เลยโอ้ลกปะ
ไม่ลกหรอก
ใช่ไหมล่ะ
อืม
ปลากัดที่เหลืออยู่ก็ประมาณนี้แหละทุกคนนี่มาดูใกล้ๆกันนี่มีตังค์7 บาทด้วยอะไรวะเนี่ย มันยังไงเนี่ย7 บาทโอเคมาดูกันว่ามีตัวอะไรบ้าง หลังจากที่ผมเพาะไปนะหลายคนก็อาจจะเห็นนะแต่ว่าผมเสียดายมากเลยเพราะว่าตอนนั้นลูกเพาะมันแบบ ผมเพาะตัวนี้นะนี่เป็นละอองดาวเนี่ย นี่ละอองดาวไหนวะ นี่อันนี้ละอองดาว
ไม่ใช่อันนี้แหละตัวนี้แหละ
ไม่มันจะมี2ตัวตัวสีดำด้วย
แต่ตัวสีดำมันหายไม่ใช่เหรอ
โอ้ ขี้เกียจแน่เลย
เกี่ยม
ไม่ขี้เกียจก็กระโดดออกอุ้ยแต่สวยมากตัวเนี้ยตอนที่เอามาแรกๆจากฟาร์ม PS หรือเปล่า
อืม
โอ้โหแต่แล้วอันนี้สั่งเอานะ นี่2ตัวนี้ โอ้โหคือแบบแต่ว่าผมเอาตัวนี้ไปเพาะนะฮะก็คือตอนนั้นเนี่ยเราได้มาเป็นตัวนี้นะ
เออเมื่อกี้มันขู่มือด้วย
อุ้ย อุ้ย้
เฮ
อุ้ย
ย โอ้
โอ้โหโอ้โห
โอ้
เราต้องรีบเพาะพันธุ์นะครับทุกคนแล้วก็ลูกเพาะผมก็ได้มาประมาณ3ตัวอันที่จริงได้4ตัวอุ้ยพลาดมากตัวสีดำก็คือตุยก่อนไม่งั้นก็น่าจะสวยนะมาเดี๋ยวมาดูกันว่าลูกเพาะมันได้อะไรบ้างได้กี่ตัวสำหรับคนที่เซียนๆหน่อยก็จะได้แบบเยอะแต่อันนี้ผมล่าสุดได้แค่3ตัวนะทุกคนมาดูตัวที่รอดแหละ นี่แต่มันยังไม่ลอกสีนะทุกคน
ไหน
นี่มันขู่กันน่ะนี่ทุกคนอันนี้ตัวหนึ่ง อันนี้น่าจะอันนี้ตัวเมียฮะนี่ตัวเมีย
อืม อืม
ยังไม่ลอกสีนะ
น่ารักดี
นี่1ตัวแล้วก็นี่ด้วยนี่ อันนี้ก็ใช่นะ เห็นไหม
โอ้ทำไมตอนนี้ทำไมตัวใหญ่เร็วกว่าไอ้ตัวนั้น อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมีย
สมบูรณ์นี่ดู อันนี้นะ
ใช่
น่าจะตัวเมียนะตัวเมียหมดเลยอ่ะ นี่2ตัวแล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะเนี่ย เอาให้หายเฉยเลย <laughs> หายเฉยเลย
อีกตัวหนึ่งหายเหรอ
ใช่ก็แสดงว่าเหลือแค่2ตัวนะลูกเพาะเสียดายป่ะที่จริงแล้วมันมี3ตัวเว้ย นี่แล้วก็ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะมาเพาะโชว์ด้วยนะใน EP นี้มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอตัวสวยๆงามๆเนี่ยผมมีกี่ตัวนะทุกคนแต่ตอนนี้ก็คือไม่ได้ทำฟอร์มอะไรเลยเนี่ยแบบเลี้ยงแบบ เฉยๆเลี้ยงเฉยๆแบบไม่ได้จริงจังประกวดอะไรแบบเนี้ยนี่มาดูครับ อันนี้น่าจะมาจากภูสิทธิ์ฟาร์มนะโอ้ยลายไทยลายไทยธงชาตินะโอ้ไม้ผมไม่ได้ทำไม้ก็หักเล่นละหักทิ้ง
หักทิ้ง
นี่มาดูทางนี้มาดูทางนี้ ก็น่าจะแก่แล้วนะตอนนี้
เก๋แล้ว
หางสร้อยหมดแล้ว
อืม
แก่หมดแล้ว นี่แล้วอันนี้ก็ไม่มีอะไร <laughs> นี่อันนี้จะเป็น นี่นะครับลองดาว สวย
สวยอุ้ยมีวอร์ดด้วย
ใช่ ใช่ตัวนี้แหละผมจะมาเพาะวันนี้ ก็คือว่าเราจะต้องเอาตัวสีดำกลับมาให้ได้ นะ
กลับมาให้ได้
ใช่ ตอนนี้ก็คือเป็นฤดูผสมพันธุ์เพราะว่าฝนมันตกอ่ะมาตัวต่อไป
อือหือหมัวมาก
อันนี้จะเป็นโอ้โหดำปืดเลยว่ะ ปลากัดหม้อ กัดหม้อแดงหม้อไฟนะทุกคนอันนี้หม้อไฟแต่ว่ากลายพันธุ์เป็นสีดำเฉย ดูดิดำปื้อเลยเป็น super black เฉยเลยตัวต่อไปนะทุกคนนี่ตัวนี้ก็จะเป็นโอ้ตัวนี้บอกเลยว่าฟอร์มดีมากอันนี้ดูดีว่ามันจะคูหรือเปล่ามันจะพองไหม ดูดิ ไม่พองว่ะ สงสัยมันไม่ได้ปิดเหลี่ยมด้วย มันก็เลยไม่พอง เดี๋ยวรอดูก่อน ตัวนี้ก็คือน่าจะเป็นมหาชัยเอเลี่ยนหางยาวดูดีแต่ก่อนนี่ฟอร์มโคตรสวย
อุ้ย
โคตรสวย อ๋อ
หดและ
หุบเฉยฮัลโหล
หดเฉย
หดแต่ข้างหลังน่ะบอกเลยข้างหลังพร้อมชนประมาณนี้ ก็จะมีอันไหนมั่ง อันนี้สีนาคฮะดูสีนาค โอ้สีนาคก็รู้สึกว่าพร้อมผสมพันธุ์เหมือนกันสีนาค โอเค ประมาณนั้นแหละก็ยังไม่มีประกาศอะไรเยอะแยะนะ นี่มาดูทางนี้ฮะเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อนี่ประกาศป่าจากบ้านเซียนตั้มอ่ะ เห็นละเห็นปะ
เห็น
นี่ตัวน้อยๆนี่ประกาศป่านะครับไม่ค่อยมีลวดลายอะไรแล้วก็ตัวต่อมานะครับ โอ้ตัวนี้จะเป็นประกาศแฟนตาซีอุ้ยอันนี้ตัวเมีย
ตัวเมียเหรอ
ใช่ ไม่น่าไข่น่าจะยังไม่มากเท่าไหร่
ไม่เห็นอ๋อ
โอเคก็เป็นประกาศทั่วไปนั่นแหละหาซื้อได้ตัวละ 10-20 บาทประมาณนั้นนะครับก็ประมาณนี้แหละทุกคนสำหรับประกาศที่ผมมีนะแล้วก็ไปเมื่อวานนี้ก็ไปได้มาอีก2ตัวนะเป็นนี่แฟนตาซี นีโม่ว้าวนีโม่น้องนีโม่เด้อจ้า
ไหนไม่เห็นเลยอ่ะ
นี่
กล้องไม่โฟกัสเลยอ่ะ
ตัวนี้สวยตัวนี้สวยเสือ tiger
ไม่อันนี้น้องนีโม่เขา
นั่นแหละนีโม่ tiger
ของเธอมันจะออกแดงเนี่ย
นี่ตัวนี้สวยจริงเหมือนนีโม่เลยอะดูดิ
สวยดิก็เขาบอกว่านี่เป็นน้องนีโม่เขา
ขายต่อครับ100 <laughs> ขายไหม
ไม่
อ๋อ สวยเหมือนกันเฮ้ยตัวนี้น่าจะทำแบบเพาะฟอร์มได้ดีมาก สวยไอตัวนี้ก็สวยเหมือนกันนี่นีโม่เหมือนกันนะ
อันนี้มันจะออกแดงเยอะกว่าเนาะ
ใช่ตัวนี้จะออกแดงตัวผสมกับตัวนี้เหมาะ บอกเลยว่าถ้าผสมปุ๊บตัวมันจะใหญ่และแบบสีมันจะ ออกนีโม่ดีมาก
ใช่เหรอ
ใช่
มันจะเขาว่าน่าจะไปทางแดงเยอะกว่า
แดงดำ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลองเอาน้องไทเกอร์เนี่ยแช่น้ำไว้แล้วก็เดี๋ยวมาดูในเหลี่ยมว่ามันจะน่ารักขนาดไหนอุ้ยดูในนี้ก็ได้นะนี่
อืม
มาดิ อุ้ยน่ารักอุ้ยน่ารัก
น่ารั กอุ้ยน่ารักอ่ะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย เออ เห็นผู้สาวไม่ได้หรือเปล่า
เฮ้ยจะเอา
เออเขาเห็นผู้สาวไม่ได้เปล่าโอ้
ไม่เขาจะ กัดนะโอ้สวยนะ
โอ้คือคักแท้เก่งกับผู้หญิงตัวน้อยๆอ่ะ
จะเอาจะเอา เฮ้ย นี่ลองดูตัวนี้ดิ ลองดูตัวนี้ นี่ จะเอ๋ อุ้ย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 จะเอาจะเอา
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ my gosh เฮ้ยเราทำไมไม่เห็นได้เพาะตัวนี้ไว้วะ
โอ้ เออนั่นดิ
ลายไทย
เราน่าจะพอไปนะลายไทยเพราะว่าน้องดูแก่แล้วนะ
แก่แล้วเลย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอู fuck fuck you fuck you fucking shit
อุ้ ย อุ้ยคักแท้อู
โอ้โอ้เย
้
โอ้อะไรวะขู่ตัวเมียเฉยเลย
เออนั่นดิดูอะพากันขู่ตัวเมียเป็นไรเนี่ย
โอเคโอเค เก็บเก็บเก็บสวยจริงตัวนี้ตัวนี้สวยอ่ะ ขายต่อครับ100
โอ้ย
<laughs> โอเคมานี่จะแช่ไว้โอเค
เราต้องไปหามาไว้อีกแล้วแหละน้องนีโม่เนี่ย
ประกาศนะสั่งเอาก็ได้นะในแอปลาแต่ว่าไม่รู้มันจะรอดหรือเปล่าเดี๋ยวจะลองคลิปหน้าอะไรกัน
มันก็ไม่เหมือนที่เราไปดูเองเพราะว่ายังไงเราจะได้รู้ไงว่ามันแบบว่าป่วยหรือเปล่าตาบอดหรือเปล่าหรือว่าแบบดีนะ
ไปดูฟาร์มเลยไหม ไปดูฟาร์มภูสิทธิ์ก็แต่ว่าฟาร์มนั้นจะมีแต่แบบเอเลี่ยน
ใช่แต่ไม่เห็นมีน้องนีโม่นะ
ไม่มีมีแต่เอเลี่ยน
ไม่มีสีส้มๆอยากได้แบบพวกสีส้มๆอ่ะน่ารักดี
จะมีแต่แบบเนี่ยมหาชัยแล้วก็มหาชัยเอเลี่ยน
อืม
แล้วก็ลายไทยอะไรแบบนี้แบบพวกแบบอินโดเขาชอบอ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราแช่ไว้นะฮะแล้วค่อยมาดูอีกทีนึงแล้วก็ ผมว่าจะมาเพาะโชว์ใช่ป่ะ
ใช่เตรียมอุปกรณ์เพาะไหม
เดี๋ยวผมจะไปเตรียมอุปกรณ์เพาะก่อนนะทุกคนมาเดี๋ยวมาดูกันว่าขั้นตอนการเพาะปลากัดมันจะยากไหมไปเดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับทุกคนอุปกรณ์ของเราก็ไม่มีอะไรมากนะครับอย่างแรกก็คือนี่ถังหรือภาชนะที่เราจะเพาะนะครับทุกคนจะเป็นแบบกระบะหรือว่าเป็นกระมังก็ได้นะทุกคนนะโอเคเพียงแต่ว่าต้องมีฝาปิดด้วยหรือว่าเราจะเอาสังกะสีอะไรปิดก็ได้นะทุกคนนะผ้ายางก็ได้มาอย่างที่สองก็คือพืชนะทุกคนนี่ใบไม้ด้วยนะครับ จะเป็นใบอะไรก็ได้นะครับทุกคนนะใบพลูยิ่งดีนะครับ นี่ หรือว่าพืชน้ำคุณจะใส่อะไรก็ได้นะ แล้วก็อันนี้ผมเลือกเป็นใบหม่อนเพราะว่า มันมีใบหม่อนมันไม่มีใบพลูนะแต่ว่าโอ้โหดูใบดิ ยังใหญ่กว่าหน้าอีกดูดิ
ดูใบ
ดูใบ นี่สวยฮะ บ๊อบบี้ โอ้น่าเกลียดว่ะฮะต่อไปฮะนี่กรรไกรนะเพื่อเราจะเอามาเจาะรูเนี่ย อย่างต่อไปครับนี่เกลือสมุทรว้าว มันใช้ได้อยู่มันใช้ได้อยู่ เกลือสมุทร เกลือสมุทรนะทุกคนโอเคอย่างต่อไปนะครับนี่เป็นใบหูกวางฮะหรือว่าจะใช้สีเสียดก็ได้นะครับนะใช้สีเสียด
อะไรนะ สิวเสียน
สีเสียด
สีเสีย
ใช่หรือยาสูบมาแหละนะทุกคน
สะอึกเลยอะ
ใช้ยาสูบ โอเคมาในขั้นตอนแรกที่เราต้องทำก็คือการเตรียมอ่างนะครับให้น่าอยู่
ให้แมว ให้แมวเล่น
บ่อแล้วเราจะใส่พืชน้ำลงไปนะครับเพื่อจำลองว่านี่คือธรรมชาติ
จำลองว่า เรือนหอ
อะไรนะ
เรือนหอ
โอเคประมาณนี้เราก็จะเจาะรูตรงกลางนะทุกคน
ทำไมต้องเจาะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยก็คือว่าเราจะต้องเจาะเพราะว่า เราจะได้ดูไข่
ดูไข่
โหโคตรใหญ่เลยเจาะใหญ่เกินแล้ววะนี่เอ้ยได้พอดีเลยพอดีนี่
มันดูได้เหรอ
ได้มันจะ ตัวผู้เนี่ยมันจะมาสร้างวอร์ดในนี้
ใช่เหรอ
รอดูไม่เชื่อรอดู
ไม่เชื่อ
เดี๋ยวใส่ใบเข้าไปเลย
ฉันไม่เชื่อหรอกนะ
นี่ใส่ใบเข้าไปแบบนี้เลยแต่ใบมึงอย่าจมก็พอนะ ไม่รูมันใหญ่เกินไป เดี๋ยวค่อยไปเอามาใหม่ แม่งเอ้ยเราไม่เก็บมาใบเดียวด้วยนะต่อไปนะแล้วก็จะใส่เกียร์สมุดลงไป
ใส่เกียร์
โอ้
อุ้ยมันเยอะไปไหมอ่ะ
ไม่สำหรับนี้แหละประมาณนี้แหละเพราะว่าจะได้ฆ่าเชื้อนะทุกคน
ใช่ไหมน่ะ
ใช่นี่แหละต่อไปครับทุกคนใส่ใบหูกวางเข้าไปนะ
เนี่ยใส่อันนี้แทนก็ได้มั้งมันก็มีรูเหมือนกัน
เออว่ะ ไม่มันจะลอยไหมล่ะ เอาใบใหญ่ๆนั่นแหละเพราะว่ามันจะได้จุดศูนย์กลางได้ดีใส่เข้าไปเลยฮะ นี่ เลย
<laughs>
ประมาณนี้นะครับคนให้เข้ากัน
คนด้วยเหรอ
นี่ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เราจะเพาะเนี่ยเอามาแช่ไว้ก่อน นะนี่ทุกคนผมจะเพาะเป็นตัวนี้นะครับตัวผู้ เอ้ยละอองดาวนี่ คือผมจะเอาตัวสีดำอ่ะอยากได้ตัวผู้ มาเป็นพ่อพันธุ์ต่อนะ เดี๋ยวเราจะแช่ลงไป
ปรับสภาพเหรอ
ใช่ เดี๋ยวเราก็จะถามว่าวิธีการดูยังไงปลาพร้อมหรือว่าตัวเมียจะดูยังไงแล้วก็ตัวผู้มันจะดูยังไงนะครับสังเกตง่ายๆเอ้ยถ่ายคนเฮ้ยสังเกตง่ายๆนะทุกคนตัวผู้เนี่ยจะมีวอร์ดแบบนี้นี่ อันนี้วอร์ดนี่คือพร้อมผสมพันธุ์นะทุกคน ถ้าไม่มีวอร์ดนี่ก็คือ ไม่นะครับปลาของเรายังไม่ฟิตพอ
ยังฮะ
ยังไม่ฟิตนะแต่ตอนนี้มันฟิตตลอดอะ กับตัวนี้ตอนนี้ยังเดี๋ยวหาตัวเมียก่อนน่าจะต้องผสมกับ พวกนีโม่อะไรแบบเนี้ย
ใช่เหรอ
ใช่ใช่สำหรับตัวเมียนะ ก็
มีตัวเดียวที่พร้อมอ่ะ
ไม่ต่างกันนะทุกคนการดูวิธีการดูเนี่ยก็คือดูท้องมันโหตัวนี้คือแบบไข่พร้อมมาแบบท้องเป่งเลยนะ
เออมันเป่งมากเลยอ่ะ
แล้วก็จะดูที่ท่อไข่นะทุกคนท่อไข่มันยื่นออกมาเห็นปะ
เออมัน
เห็นปะ
อันนี้มันมัวนิดนึงอ่ะเพราะว่า
อ่ะเดี๋ยว
มันก็คงจะเห็นอยู่แหละเพราะว่าตรงนี้มันแบบ มันเป็นมัวมัวเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นมัวมัวเอ้ยแต่ว่ามันก็เห็นอยู่นะเนี่ย
จะสอนให้ดู
เห็นอยู่เห็นอยู่โอ้เห็นชัดเลยเมื่อกี้
โอ้ชื่อโอชื่อ
ตรงน้องตอนน้องลอยอ่ะ
เสียวท้องแตก
เออ
ดูนะ อันนี้คือตัวนี้ผมเพาะเองนะเนี่ย เป็นคอกแรกที่ผมเพาะได้ อันนี้น่าจะเป็นเอเลี่ยน มหาชัย นี่เห็นปะโอ้โหท้องแบบป่องๆแล้วก็ท่อไข่คือแบบ
อืม พร้อมละ
พร้อมที่จะแตกออกมาแล้วนี่ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวเมียที่พร้อมนะครับก็จะท้องป่องๆแบบนี้แล้วก็ ท่อไข่โผล่ โอเคมันก็จะแช่น้ำลงไปนะ นี่ แช่ไว้สักประมาณ10 นาทีนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยตัวผู้ลงไปนะส่วนตัวเมีย ผมจะยังไม่ปล่อยนะทุกคนก็คือให้น้องเนี่ยปรับสภาพกันก่อนสักประมาณ3 วันนะเราถึงจะปล่อยตัวเมียลงไปนะครับให้มันปฏิสนธิกัน และจากนั้นเราก็จะได้ไข่ออกมาในระหว่างนี้ก็ต้อง ไปหาใบไม้ก่อน ไปหาใบก่อนแป๊บนึง โอเคนี่ไงไม่ต้องไปไกลเอาใบพลูด่างเลย นี่ได้ละได้ละเฮ้ย ฉลาด ดีนะปลูกไว้ในนี้นี่เราจะเจาะรูน้อยๆพอ เมื่อกี้นี่ใหญ่เกิน โอเค น้อยพูดบอ
บดอก น้อยๆอะไรดี
เดี๋ยวจะจมอีกแล้ว โอเคได้ละนี่ น้อยๆแค่นี้พอไม่ต้องการเยอะต้องการแค่ปริมาณ
มาดูกันว่าจมไหม
มาดูจมไหมอ่ะเทสในนี้ก่อนนะ
อ่ะ
เอ้ยไม่จมนะ
ไม่จมนะ
แต่มันก็ไม่ลอยอ่ะ
ลองคว่ำอีกด้านหนึ่งไหม
หุยเนี่ยนะ จมเฮ้ยนี่แหละแบบนี้แหละมันลอยอยู่
แต่ว่าไข่มันจะมาโผล่ตรงนี้
ไม่นี่เดี๋ยวมันจะโผล่ในรูเนี่ย มาดู จุ๊บ perfect medicinal
คุณคิดว่ามันจะเป็นไปได้ไหมที่ลูกออกมาแล้วจะได้เยอะกว่าเดิม
เยอะเพราะว่าตอนนี้เป็นฤดูผสมพันธุ์จะปล่อยตัวผู้ลงไปเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะก่อวอร์ดหรือเปล่านะ
น้องจะกรอกวอร์ดใหม่ไหมหรือว่าเราต้องเท
ไม่
วอร์ดน้องลง
ก่อไม่สิ
เนาะ
ใช่ ปล่อยลงไปเลย ยูฮู ก็เอารูออก แฮ่ทะดา
ว้าวแล้วก็จะไปขู่กันนะทีนี้
ไม่ขู่หรอกอาจจะขู่เล็กน้อยถึงปานกลาง
ขนาดมองอย่างนี้ยังเห็นเลยว่าพุงป่องเนี่ย
เดี๋ยวเราจะเทน้ำให้ออกจากหน่อยไปเพื่อที่น้องจะได้เห็นหน้ากันได้ชัดเจน
เห็นหน้ากันได้ชัดเจนเหรอ
ใช่ลืมบอกไปในน้ำที่เราจะเพาะปลากัดเนี่ย ควรที่จะนี่ ถ้าประมาณ4 นิ้วนะ ท่วม4 นิ้วจักน้อยนึงก็ได้ ประมาณนี้หลังจากนี้เดี๋ยวเราก็คงต้องรออีก3 วันนะทุกคนมาดูผลลัพธ์กันว่าเราจะได้ไข่ไหม นะฮะระหว่างที่รอไป3 วันแล้วก็หาฝาหาอะไรมาปิดนะทุกคน
มืดๆเหรอ
ใช่มืด ห้ามแอบดูนะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่งั้นมันจะเครียด
เหรอ
เดี๋ยวเราจะต้องหาไม้มาเตือนตรงนี้
แอบดูไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ แอบดูไกลๆแบบนี้ได้อยู่นี่
ทำ
ถ้าเห็นนะ โอเคเดี๋ยวค่อยดูนะทุกคน
แล้วนี่ล่ะ นี่ล่ะจะให้น้องอยู่อีกนานขนาดไหน
อุ้ย แกะลงเลยโอเคมาดูกันเลยนะจ๊ะสวยงามขนาดไหน นีโม่ ว้าว
ว้าว
ไม่เห็น
ว้าวก็เห็นอยู่แดงๆอ่ะ
นี่ไงรูนี้ก็ รอดเอ้ยก็นี่อยู่เนี่ย ทำไมไม่ใส่รูเนี่ย
อ๋อ ก็น้องปรับอันนี้แล้วหรือไม่ก็เทน้ำอันนี้ออกแล้วก็เอาน้ำอันนี้ใส่
ฉลาดเนาะอุ้ยตัวนี้นีโม่จริงว่ะ แบบนีโม่จ๋าเลยอะนีโม่แท้เลย เนี่ยตัวสีส้มอะนีโม่แท้เลย
ก็แน่นอนเขาเลือกเนาะ
ไม่พุกเฉยๆที่แรกเขามองดูอะมันไม่เห็นนะ
ก็ฉันเห็นไง
ก็ฉันไม่เห็นนะ
ก็ฉันเห็นไง
ดูดิอุ้ย ไม่ใช่มันไม่ใช่นีโม่ธรรมดามันเป็นนีโม่ tiger
ใช่เหรอ
เพราะว่าหาง tiger หางเหลือง
แต่ว่าน้องก็มีสีดำแกมมาด้วยเลย ใช่ไหม
อันที่จริงจะเอา super red เอ้ยไม่ใช่ super red มันเขาเรียกว่าอะไรวะมังกรอะ
วู
red dragon
้
โหไม่ได้เอาขี้อันนั้นออกก่อน
คือว่ะ โอ้แย่ละ
อุ้ยแต่ว่าต้องหาอะไรมาปิดได้เนี่ยไม่งั้นขี้เกียจกินแน่นอน
ใช่
อุ้ยแต่สวยนะน่ารักนี่ตัวนี้
โอ้ย ไม่ตอนนี้น่ารัก
คือกันนั่นแหละ
เนี่ยเห็นไหมน่ารักดูดิโอ้ยตาดำแต่ว่าน้องแบบว่ามีติดสีดำมาด้วยอะ
ประมาณนั้นแหละ
ติดดำมาด้วยอะ
ประมาณนั้นแหละเด้อทุกคนก็อาหารสำหรับน้องๆที่ถามว่าพี่ให้อาหารอะไรก็ธรรมดาครับ ให้อาหารปกติเลยนะเพราะ
แต่ไม่ให้เยอะ
ใช่ไม่ให้เยอะเพราะว่าน้ำเดี๋ยวมันน้ำมันเน่าก็คือจะบอกว่ามันมีปลากัดตัวหนึ่งที่ผมเลี้ยงมาแบบโหหลายปีมาก เป็นปีอ่ะเพิ่งตายไปนะก็คือปลากัดจีนตัวสีทองเลยสรุปคือน้องแก่แล้วก็ตุยนะครับแต่โอ้โหถึกจริง โอ้ถ้าใครที่เลี้ยงแบบ เลี้ยงปลากัดเป็นอาชีพหรือว่าเลี้ยงแบบสวยงามนะจะรู้ว่ามัน อายุแบบเรียกว่าอะไรนะ
อายุยืนยาวเหรอ
อายุยืนยาวเนี่ยใช่ใช่เหมือนเต่าเลยนะโอเคประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวอีก3วันเนี่ยเรามาดูกันว่าผลลัพธ์ของเราจะเป็นยังไงนะครับอ่ะแต่คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ See you again next time เจอกันอีก3วัน